การ์ตูนเรื่องนี้มีเนื้อ คำเตือนการ์ตูนเรื่องนี้มีความโหดร้าย รุนแรง ห้ามลอกเลียนแบบด้วยความปรารถนาดีจากผู้เขียน ขอโทษนะคะ คุณแคลส หรือเปล่าคะ ฉันนั่งก่อนสิคุณไอซ์ คุณนัดฉันมา มีอะไรหรือเปล่าคะ ไม่มีอะไรมากหรอกคุณไอซ์ ฉันแค่อยากให้คุณช่วย อุ๊ย ให้ฉันช่วยเหรอคะ ถ้าเป็นเรื่องธุรกิจฉันอาจจะช่วยไม่ได้มากนะคะ ขนาดบริษัทของฉันยังเทียบไม่ติดกับคุณเลย ไม่ใช่เรื่องธุรกิจแต่อย่างใด เอ๊ะ แล้วเรื่องอะไรเหรอคะ ลาก่อนนะคุณไอซ์ ก่อนนะคุณไอซ์ หายใจไม่ออก ไม่ต้องกังวลไป พอแกตายแล้ว มันก็หายเจ็บแล้วล่ะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าไง ก็แค่ บอกว่าแกจะไม่ได้ทุกอย่างไปเข้าฝันพ่อแกด้วย บอกแล้วไงว่าไม่มีอะไรมากนั่นน่ะ ฮัลโหล ยายไอ้ ตอนนี้ลูกอยู่ไหน ฮัลโหล ยายไอ้ ตอนนี้อยู่ไหนลูก <laughs> แหม รักลูกจังเลยนะบอส แต่น่าเสียดาย แกมาช้าไปนิดเดียว นี่แก แกเป็นใคร แล้วลูกฉันล่ะ อย่าทำเป็นจำกันไม่ได้ไปหน่อยเลยบอส อีกอย่างลูกแกไม่มีอีกแล้ว แกทำอะไรลูกฉัน ไอ้เลว แกเป็นใคร ฉันแครส บาเฮน เจ้าของบริษัท MWE คนที่แกทำลายชีวิตไงล่ะ นี่แกเองไอ้เด็กเมื่อวันซืน เฮ้อ ถ้าลูกฉันเป็นอะไรไปแล้วก็ พูดเร็วไปหน่อยไหมบอส มารับศพลูกสาวแกด้วยนะ แกด้วยละกัน อย่าลืมทำใจก่อนล่ะ นางตายตาไม่หลับด้วยสิ แก ไอ้ชั่ว แกไม่ได้ตายดีแน่ ไอ้เลว ถูกต้องแล้ว ฉันเลว หลายคนบอกว่าฉันเลว หลายคนบอกว่าฉันเลวเหมือนพ่อไงล่ะ